เลขที่ 44 บางกอกวิลล่านะครับ หลังนี้นะครับ หลังนี้ นะครับอยู่ ติดถนนนะครับ บรรยากาศดี อยู่ ห่างจากประตูทางเข้า หมู่บ้านนิดเดียว ฝั่งตรงข้ามเป็นสโมสรนะครับ เป็นสโมสรเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ประตู เข้าไปชมด้านในเข้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็น ชุดรับแขกนะครับ ชุดรับแขกนี้เราไปหุ้มหนังใหม่เพราะว่าเป็น
ขวามือก็จะ
ทีวีนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเคาน์เตอร์เล็กๆกิจกรรมครับ ต่อกับสวนข้างหน้านะครับ แล้วก็เรายังสามารถเล่นตรงนี้นะครับ
ส่วนนั่ง
ส่วนนั่งเล่นตรงนี้ ส่วนนั่งชั้นล่างเป็นห้องที่
ห้องเล่นตรงนี้
ห้องอเนกประสงค์เมื่อก่อนเป็นห้องทำงานนะฮะสามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนสำหรับ ผู้สูงอายุนะฮะ มีตู้อยู่นะครับ take view สวนด้านหลัง แล้วก็ take view สวนด้านหน้าด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมห้องน้ำกับครัวต่อ หลังนี้มีห้องน้ำ3ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างหลังนี้ทำไว้พิเศษก็คือจะมีมือจับนะฮะตรงชักโครกเผื่อผู้สูงอายุ ในห้องน้ำนี่เราทำเป็น ไว้เก็บเครื่องซักผ้า แต่ว่า เราสามารถที่จะใช้เป็นห้องอาบน้ำได้เลยนะครับ ถ้าเรามีผู้สูงอายุอยู่นะครับ นะฮะ นี่ไปก็จะเป็น ห้องทานข้าวนะครับ ห้องทานข้าว นะครับ ติดกับห้องทานข้าวจะเป็นห้องครัว หลังนี้จะได้ครัวใหญ่นะครับ เป็นบ้านของเจ้าของแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่นะฮะจะได้ครัวใหญ่ตรงส่วนนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานนะครับ มีที่วางไมโครเวฟ นะครับ มี ตู้นะครับ มี ตู้นะครับ มีตู้เย็นนะครับ ครัวจะเป็นครัวใหญ่ นะครับ มีเตา แล้วก็มีฮูดนะฮะ ตรงส่วนนี้เป็นครัวทั้งหมดเลยนะฮะชาวต่างชาติน่าจะชอบเพราะหลังนี้ ครัวใหญ่นะครับ หลังนี้ครัวใหญ่ นะฮะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นชั้น2นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นชั้น2
การจะไม่มี
นะครับ ใหญ่ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็น master นะครับ master เตียงจะวางตรงจุดนี้นะครับ เตียงจะวางเสื้อผ้า
ตู้
ใหญ่ครับ ตู้เสื้อผ้าใหญ่นะครับ เรากำลังทาสีชั้น2อยู่งานปรับปรุงบ้าน
นี้ก็จะเป็น
ห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ ห้องน้ำใหญ่ หน้าห้องน้ำก็ยังมีตู้ หน้าห้องน้ำก็ยังมีตู้นะครับ ห้องน้ำใหญ่เลยครับห้องน้ำใหญ่ นะครับ ตรงข้ามกับห้อง master เนี่ยจะเป็นสโมสรนะครับ จะเห็นสระว่ายน้ำกับสโมสรอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ลมดีครับ ลมเย็นทั้งวันนะครับ หลังคาโรงรถก็ทำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูมี ห้องนอนเล็กนะครับห้องนอนเล็กมี2ห้องห้องนี้ที่เห็น2เตียงนี่เดี๋ยวเราจะย้ายเตียงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมีตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับมีตู้เสื้อผ้า built-in ทำไว้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางเตียงเดี๋ยวเราจะย้ายเตียงจากฝั่งนู้นมานะครับ ห้องน้ำอยู่ข้างนอกนะครับห้องน้ำไม่ได้อยู่ข้างในสำหรับห้องเล็ก2ห้องนะครับจะเป็น shower ธรรมดามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำร้อน นะครับ จะมีห้องแม่บ้านนะครับกับห้องน้ำแม่บ้านนะครับอยู่ทาง ด้านหลังนะครับอยู่ทางด้าน